อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ขวดนะแฟนพันธุ์แท้พอเข้าสู่ฤดูการปลูกกะหล่ำนะครับ
ครับ
ก็ไม่ลืมร้านตะวันครับนะขับมอเตอร์ไซค์มาจากหนองนกกระเรียนจอมบึงครับ มาทางเส้นนั้นแล้วเนาะไม่เต็งนะ
ครับ
อ่ามาอุดหนุนต้วนทุกปีครับ แล้วมาสอบถามด้วยว่าจะจัดงานวันไหนน้องน้ำใสนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็จัดงานในเร็วนี้แหละครับ ไปดูครับว่าวันนี้พี่ขวดเขาซื้ออะไรบ้างอ่าไปดูกันครับผม ชุดดกนี่ลืมไม่ได้เลยเนาะ
อืม
เนี่ยติดทัวร์อะไรนี่ติดทัวร์ใช่ไหม
ครับผม
เออดกจังที่จะดกฮะช่วงนี้ ส่วนนี้ระเบิดรากนะต้นใบดีฮะเออ
นี่นี่ใช้กี่ฝั่ง
สองฝา
กี่ฝั่ง
สองฝาสองร้อยซีจะให้ฝาไปไปด้วยวันนี้
อืม
อ่า นี่ครับฮิวมิกครับบวกสาหร่ายฮะเร่งการเจริญเติบโตเร่งรากระเบิดดิน อ่าอันนี้ก็ไซเปอร์สามห้าสูตรเย็นยาหนอนฮะนี่มานอกนอน เอาไปพร้อมมันเนาะ ไม่ต้องซื้อไปเยอะนะเดี๋ยวงานไม่ได้มาซื้ออีกของแถมไม่เยอะเลย
ครับผม
อ่า
เดี๋ยว เดี๋ยวมาซื้องาน